สวัสดีจ้า Kob lifestyle มาแล้ววันนี้นะทุกคนวันนี้มาเยี่ยมเยียนบ้านเพื่อนสาวจ้าทุกคน มาอยู่ที่อ่าที่แถวที่ที่ทำงานนั่นแหละจ้าทุกคนก็คือแถวอ่า Bishop Stortford <laughs> ดูปากมากินข้าวเที่ยงกับเพื่อนเนาะมาสังสรรค์สักนิดสักหน่อยมีอยู่สองคนนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่คือเพื่อนสาว
สวัสดีค่ะ สาวจริงนะคะ
<laughs> สาวจริงโสดด้วยนะคะ แล้วก็ชื่อว่าเมย่านะคะ เมย่านะคะ เป็นสาวเธอจังหวัดไหนนะ เออเป็นสาวสกลนครค่ะ
สกลนคร
ทุกคน แต่เธอมาอยู่นี่มันโดนแล้วค่ะ โดนเติบ เนาะ
บโดนลา
ปุนามาเบิ้งว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังให้กินเด้อค่ะ ทุกคนเด้อไปเบิ้งกันจ้า นี่ก็จะมี ลาบไก่อุ้ยนางลาบเป็นตะเสบมากทุกคนดู
ค่ะ
อันนี้ก็ส้มตำแบบบ้านๆนะทุกคนหมูทอด นี่หมูหมูทอด โอ้โอ้แมงวัน ข้าศึกโจมตี แล้วก็นี่ต้มไก่ทุกคน เอ้ย ดูนางบรรจงทำกับผักเครื่องเคียงก็มีนี่เลยจ้าผักบุ้งเนาะอ่า ผักชีลาว แล้วก็อ่าผักอะไรเธอ
อืมผักอะไร
นี่
ผักแรดิสกับมันผักสลัด
radish กับผักสลัดเนาะโอ้มี radish ด้วยนะทุกคนกับผักสลัดเนาะแล้วก็มีกระติกข้าวเหนียวจ้า มีข้าวเหนียวหนุนขนมจีนก็มีนะทุกคน ขนมจีนนะ
โรยหน้าก่อน
จ้าหนูนะโอ้ยเป็นตาหนากินมากเลยทุกคนเนาะ
ผักชีโรยหน้า
เดี๋ยว ไปกินก่อนเนอะทุกคนเนอะแต่ระหว่างกินนี่ไม่ทำคลิปนะคะ เดี๋ยวเห็นความเอ่อ
ความไม่สวย
<laughs> ไม่สวยงาม <laughs> คือจะกินแบบว่าสมม <laughs> หยอกหยอกหยอกไปก่อนจ้าไปกินก่อนจ้าทุกคน
หลังจากกินข้าวเที่ยงกันเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็เลยนัดผู้พี่ๆเขานะมาเดินเล่นในป่าค่ะ ไปตามหาไข่ไข่พำ
น้ำล้น
<laughs> พี่เขาบอกว่ามีไข่พำอยู่นะ ไปดูกันเอ๊ะก็แปลกใจว่าในอังกฤษมันมีไข่พำเหรอ
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอไข่
<laughs> ไปตามหา แล้วก็ไปหาดูผักอ่าทำตามธรรมชาติด้วยเนาะทุกคนเนี่ยน้ำใสมากเลยทุกคนแบบบรรยากาศน่าเดินเล่นมากๆนะคะทุกคนอากาศร้อนๆเนาะ
อุ้ย อ๋อ โอ้ขยะ
มาเดินเล่นอยู่ อ่าในสวนมันก็ไม่ใช่เขาก็เรียกว่าอะไรที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ เป็นป่าให้คนเขาไปเดินเล่นกันได้เนาะทุกคนมันเป็นที่แบบให้คนได้พักผ่อนหย่อนใจเนาะทุกคนหลังจากนี้ก็อยู่ในบ้านนะ
อุ้ยเป็ด
ไปเดินตามหาไข่พำกันค่ะทุกคน จะเจอหรือเปล่า แต่นี่ มาเจอผักน้ำ
ฮะ
เนาะ watercress แปลก watercress ที่นี่กับ watercress ที่ไทยทำไมมันไม่เหมือนกันเนาะแต่ watercress ที่นี่มันจะเป็นเหมือน เหมือนผักอะไรนะเหมือนอยู่ตามหน้า
อะไรวะ
ใบใบเดี๋ยวจะเป็นแบบ
โอ้เราจะไปเก็บยังไงอ่ะ
คล้ายๆผักอะไรไม่รู้อะที่บ้านเราน่าจะมีนะแต่แต่เราไม่นิยมกินกันเนาะแต่เนี่ยจะเกิดขึ้นในน้ำนะทุกคน
ลงไม่ได้เหรอ มันไม่
เพื่อนเอามาผัดให้กินดูก็อร่อยนะ คล้ายๆจะมีรสชาติขมนิดๆนะคล้ายๆผัก
มันมันรก
อ่าผัดผักอะไร บอกไม่ถูกเหมือนกันทุกคนผัดใส่น้ำมันหอยก็อร่อยเหมือนกัน ไปกันจ้าไปตามหากันต่อจ้า
โอ้พี่พี่อุตส่าห์มากเลย มาเห็นมาใกล้มันนี้
เจอแล้วทุกคนไข่ผำอังกฤษแต่
อ๋อมองข้างบนมันเหมือนไข่หำจริงๆ
ไม่ใช่ไข่ผำจ้ะทุกคนเป็นแหนธรรมดาทุกคนพี่เขามองคิดว่าเป็นไข่ผำมันเป็นเม็ดเล็กๆๆๆๆๆแต่พอตักขึ้นมาทุกคน
เหมือนเนาะ
มันเป็นแหนแต่ข้างบนนะมองเป็นไข่เล็กๆแต่ตักมามันไม่ใช่ไปเอาฟาวไปจ้าไปหาอย่างอื่นกันดีกว่า
อืม น้อย ตักมาเป็นใบ นั่นแหละพี่พี่ค่อยๆหย่อนลงไปนะ <laughs> คือสีดาอยู่ดอกเนาะ <laughs> เดิน เดินไปเดินมาไม่ได้ไข่หำ เอ้ยไข่ผำเออระวังตกเด้ อันนี้ watercress
โอ้ยมันบ่คืนให้ดอกตัวนี้
แน่นมันเหนียว นี่ watercress นะคะ นี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้
ต้องแบบนี้เลยเหรอ
เออหน้าตามันเป็นอย่างนี้ หน้าตามันเป็นอย่างนี้ทุกคนแต่ว่า เขาเรียก watercress กันกันนี่แต่เองไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร แบบนี้ทุกคน เดินไปเดินมาก็มาเจอลูกพำป่าทุกคนเต็มต้นเลยนี่ นี่ต้นใหญ่ๆ โอ้ ปาด สุดยอดนี่ดูเอา กินยังไงหมดนี่โอ้ย ปาดสะอ่อน สะอ่อนแห้งดูโอ้